สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงทรัพย์ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาติดตามการทำงานของทีมงานดวงทรัพย์เจริญเช่นเคยครับผมหน้างานของเราย้ายมาที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรครับ เพิ่งลงรถเทรลเลอร์มากินข้าวกินปลาเสร็จก็ เตรียมลุยงานเลยครับพื้นที่โคกหนองนา6 ไร่ครับ แต่ว่าภารกิจแรกคือ ต้องกลบ บ่อเดิมก่อนครับเพราะว่าพื้นที่บ่อฟรีฟอร์มใหม่ของเราเนี่ย จะเป็นคาบเกี่ยวกับบ่อเดิมนิดหน่อยครับ เป็นบ่อ ที่มีขนาดตื้นเขินแล้วฮะเหลือลึกประมาณสักเมตรหนึ่ง เพราะว่าน่าจะขุดนานแล้วฮะ อยู่กับช่างมิตรครับมิเชลน้อยร้อยเอ็ดครับ หนุ่มหน้ามนคนร้อยเอ็ดครับผม หนองพอก วันนี้มาใกล้บ้านครับ ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับผม ยังอยู่กับชุดหล่อๆของ โกเวโก้มาร์คเทนฮะน้องมาร์คเทน กับชั่วโมงทำงานเบียดเบียด 7,000 แล้วครับ 6,500 จะเข้า 6,500 แล้ว เบียดเบียดแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าประมาณ9 โมงเกือบ10 โมงครับแต่ว่า เนี่ยแดดยังร้อนอยู่เลยครับ เราต้องใช้ ดำครับแต่ว่าตอนนี้ ดำมาแค่ คันเดียวครับ เพราะว่าเราต้อง ถมที่สร้างโคกให้ลูกค้าประมาณ1 ไร่ฮะ รถดำต้องได้ คันละ60 เที่ยวครับ เป็นอย่างน้อยฮะ <laughs> วิ่ง100 เมตร เดี๋ยวช่างมิตรบอกว่าช่างมิตรจัดให้ครับ วันนี้เราก็ต้องเตรียม พื้นที่เพื่อที่จะวาดโครงร่างครับสระฟรีฟอร์มฮะ ลงรถมาเราก็ลุยงานกินข้าวกินปลาเสร็จก็ลุยงานกันเลยครับ ไม่รีรอพูดพร่ำทำเพลงนะ เนี่ยขนาดไฟท้ายขาด1 ดวงยังไม่ได้เปลี่ยนเลยฮะ ยังไม่มีเวลาเลยครับสำหรับช่างมิตร เมื่อวานเดินทางมาจากสกลนครนะ200 กว่ากิโล รถลงหน้างานเมื่อเช้าครับ เราต้องเก็บ พื้นที่ตรงนี้เพื่อจะสร้างบ่อฟรีฟอร์มใหม่ครับ ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน แต่ว่าพื้นที่ น่าจะออก แข็งๆนิดนึงอะ บ่อเดิมเนี่ยความลึกก็น่าจะเหลือสักประมาณ1 เมตรครับเพราะว่าน่าจะหลายปีแล้วที่ลูกค้าขุดไว้ อันนี้ก็จะจัดสรรแปลงปันส่วนใหม่ครับ จัดโซนใหม่ ทำบ่อฟรีฟอร์มหลังบ้านแล้วก็ ถมที่ประมาณ1 ไร่ครับ เดี๋ยวมาติดตามว่า หน้างานของเราจะเสร็จภายในกี่วันครับ หน้างานตรงนี้คือต้องได้ใช้ดัมครับยังไม่ไหวครับแมคโคร1 คัน บ่อฟรีฟอร์มต้องอยู่ตรงกลางแปลงพอดีเลยครับ จัดให้ตามประสงค์ของลูกค้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับติดตามการทำงานของทีมงานดวงทรัพย์เจริญครับ ช่องดวงทรัพย์ดั้มซิ่งครับ Facebook Fanpage อจกดวงทรัพย์เจริญครับขุดสระถมที่ขุดโคกหนองนาโมเดลฮะ เรารับงานทั่วไทยครับติดต่อว่าจ้างทีมงานครับ 0801768520 ฮะ เพียงแค่ท่านโทรมาเราก็พร้อมไปดูหน้างานและก็ประเมินค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าฟรีครับ บริการโดยช่างขุดคุณภาพครับ ช่างมิตร งานเสร็จตรงตามเวลาแน่นอน วางแผนการทำงานให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ บ่อเดิมน่าจะมีปลาไหลไหม แต่ว่ามันแห้งเกิน โซนอีสานของเราก็น่าจะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าขุดบ่อลึกประมาณแปลงนี้จะขุดบ่อลึกประมาณ4 เมตรนะแต่ว่าลูกค้าต้องมีน้ำบาดาลช่วยด้วยหน้าแล้งนะเพราะว่าต้องรดน้ำต้นไม้ต้องอะไรช่วย ต้องมี น้ำใต้ดินมาช่วยเติมอีกทีนึงฮะ บุงกีก็จะมีอาการนิดนึงฮะ หลังบุงกีก็แผ่นเหล็กหายไปซองฮะ เดี๋ยวเข้าอู่รอบนี้ต้อง เช็คระบบให้เต็มฮะ โอเค ตอนนี้ช่างมิตรก็ น่าจะลงมาวาดฮะ วาดแบบวาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ จะได้ ลุยงานกันต่อครับ เพราะว่าดำมารอแล้ว เดี๋ยว ต้องไปทำบ่อฟรีฟอร์มฮะ